เอาแจ๊ด ไอ้นั่นก็เอากับเขาด้วย
กูก็ว่าแล้วทำไมมา
เดี๋ยวนะ ถ้ามึงจะขนาดนี้กูเข็นมึงมาส่งดีกว่า นี่มึงไม่เติมโอตาลูปเลยสั่นพับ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  สวัสดีทุกคน สวัสดีวัดจ้าวัดจ้าพี่หลุยบายดีนะ
มึงไม่สภาพมึงไม่น่าถามใครเลยอะ
เออนี่
เอามึง
เออกูดีใจแทนมึงด้วยนะ
โชคดีไว้โชคดี
ที่มึงเคยบอกกูว่ามึง อยากออกจากเวิร์กพอยต์ จนมึงแก่มึงก็ได้ออกสมใจ
ไปก่อนนะ
มึงบอกอะไรนะ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
มึงบอกว่าไม่อยากออกงานอีเวนต์พอ ออกแล้วมึงไม่ได้ ค่าแรงเพิ่ม ดีใจด้วยที่มึงแก่แล้วมึงก็ได้ออกสมใจนะ
เออได้ออกตอนมึงพูดนี่แหละ
หมดกัน ตลกเทวดา
คนเราอายุเยอะก็เป็นไปตามวาระสังขัง
สังขาร
วาระสังขารแต่ผม ก็ยังโด่งดังมีชื่อเสียง มี
โอ้ยไม่น่ามาหรอกโอ้ยใครไปงัดมึงมาจากเตียงเนี้ย
มี คอนเสิร์ตที่ผมไม่ได้ รับงานเพราะเจ้าภาพเขาอยากให้ผมพักพี่
มันรู้หรือเปล่าว่ามันแก่ขนาดนี้แล้วมันไม่มีแล้วคอนเสิร์ตนะ
โอ้ยแจ๊ดเอ
หล้งแล้ว
ย
ถึงเราจะแก่แต่เราก็โก
อะไร
โก
โกอะไรโกอะไร
โก แก่
โอ้ย
ผมยังไหว
มันไม่เหมือนเดิมแล้วถึงแม้เองจะเป็นแบบนี้เองก็ยังเป็นตลกเทวดาของพวก
ยัง ยังเปรียบเหมือนเดิม พี่ วันนี้เอามา วันนี้ผม ผมเอามาที่เปิด เพียว เพียวเพียวเจอพี่ผมก็ได้ฟิล
ไปครึ่งซีกแล้วเหรอเนี่ย
ครึ่งตีครับพี่ ปกติให้แตงไทยป้อน
แล้วแต่งไทยไปไหนอ่ะ
เลี้ยงลูกพี่
อ้าว
สิบเจ็ดมีซะแล้ว ป๋าพี่ปะ
กินได้เหรอ
เอ๊ะเขาบอก คอคอ
มีข้าวโค้ง
แข่งเหล้าขาว
เอา
คอ
เอาคอมึงไม่ไหวแล้วนะ
ยาวเหล้านอก อ๋อ ชอบกินวาย อ๋อ
กูไม่อยากเห็นมึงเป็นสภาพนี้จริงๆนะ
อ๋อเดี๋ยวบอก กินทุกอย่าง อาจารย์อาจารย์
ครับ
แดกได้
ไอ้ยอ
เห็นสภาพมึงกูอยากเลิกวันนี้เลย มองอนาคตเลยกู
แล้วแจงไปไหนอ่ะ
ดราม่า
แจงไปไหนล่ะแจ๊ดเอ้ยทำไมปล่อยให้เอ็มเป็นสภาพแบบนี้อ่ะ
พ่อก็แก่มากพี่อารมณ์เขาก็เปลี่ยน
ยังไงอ่ะ
ผมทำอะไรก็ไม่ถูกใจเดินไม่ทันเขาเขาก็ด่า อยู่บ้านเฉยๆไม่ทำงานเขาก็ว่าไปแล้วพี่ มะเร็งกล่องเสียงแดก
ไอ้สัตว์ด่าจะเป็นมะเร็งกล่องเสียง
แต่ทุกวันนี้ถึงแจง จะลาลับจากผมไป
โอ้ ตายด้วย
ผมนี่ก็ได้ปีนึงแล้วพี่
เร่งทำยังไงอ่ะ
พี่รู้ไหมเช้าเย็นเช้าเย็นผมต้องออกไปยืนหน้าบ้าน
ไปยืนทำอะไรวะ
ไปพูดตะโกนว่าชัยโยชัยโย